สวัสดีครับ ผมน้องเศกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Gentlemen สุภาพบุรุษมหากัญ เรื่องราวของเจ้าพ่อกัญชาที่ถูกนักธุรกิจหัวหมอหักเหลี่ยม จนทำให้ธุรกิจของเขาต้องสูญเงินไปหลายล้านปอนด์เรื่องราวจะเป็นยังไง และเขาจะสามารถเฉือนคมกลับไปได้หรือไม่ เรามารับชมรับฟังการสปอยได้เลยครับ ก่อนจะเริ่มสปอยหนังเรื่องนี้เนี่ย ผมจะขอเล่าถึงภูมิหลังของตัวละครเอกในหนังเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มิกกี้ เพียสัน มิกกี้เนี่ยเขาเป็นชาวอเมริกันนะครับ เรียนดีแต่ยากจน และในความยากจนนั้นก็ยังมีโชคดีอยู่ มิกกี้เนี่ยเขาได้ทุนไปเรียนต่อที่ออกฟอร์ดประเทศอังกฤษ และในขณะที่เขากำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่นั้นเนี่ยเขาก็ได้รู้จักกับธุรกิจมืดธุรกิจหนึ่งนั่นก็คือกัญชา และแน่นอนครับมิกกี้ของเราเนี่ยได้สร้างเนื้อสร้างตัวและสร้างชื่อเสียงในวงการนี้ จนเขาเนี่ยกลายเป็นเจ้าพ่อกัญชา ผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดในหมู่เกาะอังกฤษ และพอถึงวัยกลางคนเนี่ยมิกกี้ของเราก็ต้องการวางมือจากธุรกิจและวงการนี้ มิกกี้เนี่ยเขาอยากมีเวลาให้กับภรรยาของเขาโรซารีน และเขาก็อยากมีลูกกับเธอสักคนสองคนหลังเกษียณ มิกกี้จึงตัดสินใจที่จะวางมือจากธุรกิจกัญชานี้ และขายมันให้กับใครสักคนที่ต้องการธุรกิจของเขา และเรื่องราวที่มิกกี้จะวางมือจากวงการนี่แหละครับ คือบ่อเกิดเรื่องวุ่นวายทั้งหมดในหนังเรื่องนี้ แล้วเรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อมิกกี้ได้เข้าร่วมงานสังสรรค์งานหนึ่งที่เต็มไปด้วยเหล่าผู้มีอิทธิพล และบิ๊กเดฟบรรณาธิการเดลิปรินซ์ก็ได้เดินเข้ามาหามิกกี้หวังจะจับมือด้วย แต่มิกกี้เนี่ยเขาก็ไม่ยอมจับมือด้วยนะ เพราะมิกกี้เนี่ยเขารู้ว่าบิ๊กเดฟเนี่ยตามสืบท่านลอร์ดคนหนึ่งที่อยู่ในการดูแลของมิกกี้ โดยที่บิ๊กเดฟเนี่ยได้ตีพิมพ์ข่าวฉาวๆเกี่ยวกับเขา จนท่านลอร์ดคนนั้นเนี่ยอับอายจนแทบจะมุดแผ่นดินหนี และก็ไม่กล้ามีใครนะครับที่กล้าหือกับบิ๊กเดฟเพราะกลัวบิ๊กเดฟเนี่ยตามสาวไส้เอาไปแฉออกสื่อ แต่มิกกี้เนี่ยเขาไม่กลัวนะครับ เขาจึงตั้งใจที่จะหักหน้าบิ๊กเดฟโดยการไม่จับมือด้วยทำเอาบิ๊กเดฟเนี่ยหน้าแตกต่อหน้าเพื่อนๆ และบิ๊กเดฟเนี่ยก็โกรธมิกกี้มากเลยนะครับ ที่มิกกี้เนี่ยหักหน้าเขาบิ๊กเดฟเนี่ยเลยไปจ้างเฟลตเชอร์นักสืบคนโปรดของเขาให้ไปตามสืบชีวิตประจำวันของมิกกี้เพื่อหาเรื่องราวฉาวๆเกี่ยวกับมิกกี้และเพื่อที่บิ๊กเดฟจะได้นำเรื่องฉาวๆของมิกกี้ไปแฉออกสื่อ คือกะจะเอาคืนกันแบบเจ็บๆเลยนะครับ ตัดฉากมาที่มิกกี้กันบ้างครับ เมื่อมิกกี้และภรรยาได้รับเชิญมาร่วมโต๊ะดินเนอร์กับเหล่าผู้ดีตีนแดง เอ้ย ไม่ใช่ กับเหล่าผู้ดีชนชั้นสูงและมหาเศรษฐีของอังกฤษ และตอนนี้เราก็จะได้พบกับแมทธิวเบอร์เกอร์นักธุรกิจมหาเศรษฐี ผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งของอังกฤษ และทั้งแมทธิวและมิกกี้เนี่ยต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยอยู่ในแวดวงเดียวกัน แมทธิวเนี่ยเขาได้รู้เรื่องราวที่มิกกี้เนี่ยจะวางมือและขายธุรกิจกัญชาของเขา และก็เหมือนว่าแมทธิวเนี่ยเขาจะสนใจในธุรกิจของมิกกี้ซะด้วยสิวันต่อมาเนี่ยมิกกี้ก็ได้พาแมทธิวมาดูธุรกิจกัญชา เพื่อที่จะทำการเสนอขาย คือไอ้ธุรกิจกัญชาของมิกกี้เนี่ยนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ของเหล่าท่านลอร์ดและชนชั้นสูง มิกกี้เนี่ยเขาได้เสนอเงินเปย์เหล่าท่านลอร์ดและเหล่าชนชั้นสูงเนี่ยเป็นเงินหลายล้านต่อปี เพื่อแลกกับพื้นที่ที่จะทำธุรกิจกัญชา เพราะว่ามิกกี้เนี่ยเขารู้ว่าเหล่าผู้ดีพวกนี้ถังแตก เขาจึงใช้เงินเนี่ยเปย์เหล่าผู้ดีพวกนี้ และเหล่าผู้ดีพวกนี้เขาก็ไม่สนใจด้วยนะครับว่ามิกกี้จะทำอะไรในพื้นที่ของเขา ขอแค่ได้เงินมิกกี้ก็พอ ใช่ครับ ที่ดิน สิบสอง แห่งกับฟาร์มกัญชา สิบสอง ฟาร์มที่อยู่ใต้ดิน และนี่แหละครับ คือเรื่องที่มิกกี้ได้บอกกับแมทธิวทั้งหมด และมิกกี้ก็ยังบอกกับแมทธิวต่ออีกด้วยว่า คุณจะทำกำไรจากธุรกิจนี้ปีละ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ก่อนที่จะเสนอขายธุรกิจนี้ให้กับแมทธิวในราคา สี่ร้อย ล้านปอนด์ ในขณะที่คุยกันท่ามกลางต้นกัญชาที่อยู่ใต้ดินเนี่ย แมทธิวก็ได้ถามมิกกี้ว่า ถ้ามันทำกำไรได้ดีขนาดนั้นเนี่ยทำไมคุณไม่เก็บมันไว้เองแล้ว มิกกี้เนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่า ชีวิตหลังเกษียณฟังดูไม่เลว เดินทอดน่องชมนกชมไม้ ปลูกดอกกุหลาบกับคู่ชีวิต เลี้ยงดูลูกๆ ผมสมควรได้รับมัน และเมื่อมิกกี้พูดจบเนี่ย แมทธิวเนี่ยเขาก็เหมือนจะดิวนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ตัดสินใจ ตัดฉากมาที่ Dry Eye ไอ้นกสองหัวตัวแสบ โดย Dry Eye เนี่ยนะครับได้เอาอะไหล่รถยนต์มาให้กับโรซาลีน ภรรยาของมิกกี้ที่อู่ของเธอ โรซาลีนเนี่ยก็ได้ถาม Dry Eye ว่าอะไหล่พวกนี้ราคาเท่าไหร่ Dry Eye ก็ตอบกลับไปว่า ผมขอพบสามีของคุณ เหมือนจะบอกกับโรซาลีนว่าเอาไปฟรีๆเลย คือ Dry Eye เนี่ยนะครับเขาเข้าหามิกกี้โดยตรงไม่ได้ เขาเลยเอาอะไหล่รถยนต์มาให้กับโรซาลีน เพื่อหวังจะเข้าทางโรซาลีน และให้โรซาลีนเนี่ยไปประสานกับมิกกี้เพื่อนัดวันเวลาที่ Dry Eye เนี่ยจะเข้าพบกับเขาได้ง่ายขึ้น คือไอ้ Dry Eye เนี่ยนะครับมันเป็นตัวแสบในหนังเรื่องนี้ และ Dry Eye เนี่ยเขาก็เป็นลูกน้องของเฮียจอร์จเฮียจอร์จเนี่ยแกเป็นหัวหน้าแก๊งมังกรนะครับ และตอนนี้เฮียจอร์จเนี่ยแกก็ประกอบอาชีพผลิตผงขาวจำหน่ายหาเงินเพื่อมาเลี้ยงลูกน้องนะครับ หลายวันต่อมา Dry Eye ก็ได้เข้าพบมิกกี้เพียสันนะครับ คือจริงๆแล้วมิกกี้เนี่ยเขาก็ไม่อยากมาพบ Dry Eye หรอกนะครับ แต่ว่าเมียขอให้มาก็เลยต้องมาตามคำสั่งเมีย พอ Dry Eye ทักทายกับมิกกี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้เสนอเงินหลายล้านเพื่อที่จะขอซื้อธุรกิจกัญชาของมิกกี้ เพราะว่าเขารู้ว่ามิกกี้เนี่ยจะวางมือจากวงการ และกำลังจะขายธุรกิจกัญชาอยู่ แต่ด้วยจำนวนเงินที่ Dry Eye เสนอไปนั้นเนี่ยมันน้อยกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์นะครับ มิกกี้จึงปฏิเสธข้อเสนอของ Dry Eye และก็บอกกับ Dry Eye ไปว่า
ไสหัวไป
Dry Eye เนี่ยเมื่อได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็โกรธมิกกี้มากเลยนะครับ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี และการที่ Dry Eye เข้าพบมิกกี้เพียสันในครั้งนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ขออนุญาตหัวหน้าใหญ่อย่างเฮียจอร์จเลยนะครับ หลังจากที่มิกกี้ปฏิเสธข้อเสนอของ Dry Eye ไปไม่นานเนี่ย มิกกี้เขาก็ได้เจอกับปัญหาหนูรบกวนในฟาร์มของเขา ใช่ครับ มีพวกแก๊งเด็กแนวใส่ชุดนอนบุกปล้นฟาร์มกัญชาของเขา และมันก็ได้ไล่เตะก้นคนรุ่นพ่อในฟาร์มกัญชาอย่างไม่ไว้หน้า มิหนำซ้ำเนี่ยยังอัดวิดีโอโพสต์ลง YouTube ประจานอีก คำถามคือพวกแก๊งเด็กแนวเนี่ยรู้จักที่อยู่ฟาร์มกัญชาของมิกกี้ได้ยังไง เพราะว่าฟาร์มกัญชาทั้ง สิบสอง ฟาร์มของมิกกี้เนี่ยมันเป็นความลับสุดยอด และผมจะขอเฉลยคำตอบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อให้เรื่องดำเนินต่อไปได้ คือไอ้แก๊งเด็กแนวเนี่ย พวกมันได้ข่าวมาจากเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฟาฮัก ฟาฮักเนี่ยเป็นคนบอกแก๊งเด็กแนวนะครับว่าฟาร์มกัญชาของมิกกี้เนี่ยอยู่ที่ไหน คำถามต่อมาก็คือ ใครอยู่เบื้องหลังของฟาฮัก เราจะหยุดเรื่องของฟาฮักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนพวกแก๊งเด็กแนวเนี่ย พวกเขาเป็นเด็กของโค้ชนะครับ และโค้ชมวยคนนี้ก็เป็นลูกหนี้ของมิกกี้เพียสันด้วย แน่นอนครับว่าโค้ชเนี่ยไม่กล้าล้วงคอราชสีห์อย่างมิกกี้เพียสันแน่นอน และตอนเนี้ยโค้ชเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้นะครับว่าเด็กตัวเองเนี่ยไปปล้นกัญชาของมิกกี้ ส่วนไอเด็กแนวที่ปล้นกัญชามาเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายนะครับที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพราะความคึกคะนองเท่านั้น และพอโค้ชรู้เรื่องนี้เข้าเนี่ยเขาก็โกรธเด็กๆมากเลยนะครับและสั่งให้เด็กๆเนี่ยลบคลิปที่โพสต์ลง YouTube ออกทันที และเขาอ่ะก็ได้ให้คนไปสืบว่ากัญชาที่เด็กๆของเขาปล้นมาเนี่ยมันเป็นของใครกันแน่ ตัดฉากมาที่มิกกี้เพียสันกันบ้างนะครับ ตอนนี้มิกกี้ของเรารู้แล้วนะครับว่าฟาร์มของตัวเองอ่ะถูกปล้น แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำมิกกี้เนี่ยเลยสั่งให้เรมอนสมิธลูกน้องมือขวาของเขา ไปตามสืบหาคำตอบว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำวันต่อมาแมทธิวเนี่ยก็ได้นัดพบกับมิกกี้นะครับ เพราะว่าแมทธิวเนี่ยเขาก็รู้เรื่องที่ฟาร์มของมิกกี้ถูกปล้น และเขาก็มาบอกกับมิกกี้ว่าฉันมีมือดีๆหลายคนที่จะมาจัดการกับปัญหาให้ได้ แต่มิกกี้เนี่ยก็ปฏิเสธแมทธิวไปนะครับว่าเขาไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างเรียบร้อยดี เพราะมิกกี้เนี่ยเขาไม่อยากเสียลูกค้ากระเป๋าหนักอย่างแมทธิวไป เขาจึงตอบไปแบบนั้น และทางแมทธิวเองเนี่ยเขาก็ได้ให้ของขวัญปลอบใจมิกกี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือที่ทับกระดาษรูปปืน จริง ๆ แล้วมันก็เป็นปืนจริง ๆ นั่นแหละครับ และแมทธิวเนี่ยก็ยังบอกกับมิกกี้อีกด้วยว่าเอามันไว้ทับเงินที่ผมจะให้คุณไง และทุกอย่างเนี่ยก็เหมือนจะเรียบร้อยดีนะครับ วันต่อมามิกกี้เนี่ยก็ได้มาพบท่านลอร์ดคนหนึ่งเพื่อบอกกับเขาว่าเราต้องปิดฟาร์มที่โดนปล้นแห่งนี้ เพราะอาจจะเป็นภัยต่อทุกฝ่ายได้ และการปิดฟาร์มครั้งเนี้ยทำให้มิกกี้ของเราเนี่ยเสียเงินไปหลายล้านเลยนะครับ เพราะเขาต้องทำลายหลักฐานทุกอย่างทิ้ง และยังต้องหาสถานที่อื่นเพื่อทำฟาร์มใหม่ แถมยังต้องดูแลจัดหาบ้านใหม่ให้กับท่านลอร์ดอีก ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เจ้าพ่อกัญชาของเราเนี่ยเจ็บหนักจริงๆนะครับ และเรื่องปวดหัวของมิกกี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เพราะมิกกี้เนี่ยเขามีผู้ดีหลายคนที่ต้องดูแล ลอร์ดเพลสฟิลด์ ลอร์ดเพลสฟิลด์เนี่ยได้ขอให้มิกกี้เนี่ยช่วยตามหาลูกสาวของเขาที่หายตัวไป ซึ่งมิกกี้ก็ตอบตกลงนะครับ บอกจะจัดการให้ และมิกกี้เนี่ยก็ได้ไปไหว้วานลูกน้องคนเก่งของเขา เรมอน ซึ่งเรมอนเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่ามิกกี้เนี่ยจะใช้อะไรเขา เขาจึงพูดดักคอมิกกี้ไปว่า ผมรู้ว่าลอร่าอยู่ที่ไหน ผมไปสืบมาแล้ว และเราไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องนี้ เพราะเธออยู่นอกเขตความรับผิดชอบของเรา มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ควบคุมไม่ได้ ถ้าเธอไม่ยอมกลับเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องนะครับ และไม่ว่าเรจะอธิบายยังไง เขาก็ต้องไปพาตัวรอร่ากลับมาส่งบ้านอยู่ดี เพราะเขาอะขัดคำสั่งของมิกกี้ไม่ได้ และที่ที่นางรอร่าหนีจากบ้านไปอยู่เนี่ย ก็คือตึกสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ แล้วก็ดันอยู่ชั้นสูงซะด้วยสิ พอเรมอนไปถึงที่ที่คุณหนูรอร่าอยู่เนี่ย เขาก็ได้พบกับรอร่าและเพื่อนๆของเธอที่กำลังสุมหัวกันเสพยาอยู่ และไอเด็กพวกเนี้ยก็เป็นลูกเศรษฐีทั้งนั้นเลยนะ แต่อีคุณหนูรอร่าเนี่ยแม่งก็ไม่รักดีนะครับ เล่นยาจนหน้าตอบ จนไม่เหลือเค้าโครงคุณหนูเลย และเรมอนเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปพูดคุยกับเธอ และขอให้เธอกลับบ้าน โดยอ้างว่าพ่อแม่ของเธอคิดถึงเธอมาก และรอร่าเนี่ยก็ยอมกลับบ้านด้วยนะครับ โดยที่เธอไม่ได้ขัดขืนอะไร แต่เหมือนว่าเพื่อนๆของเธอจะไม่อยากให้เธอกลับนะ และพาวเวอร์แฟนหนุ่มขี้ยาของรอร่าเนี่ยก็ได้วิ่งเข้าหารอร่า เพราะเขาไม่อยากให้เธอกลับไป โถอยู่เล่นยาด้วยกันก่อนสิ แต่แล้วพาวเวอร์ก็ได้โดนฝ่ามือพิฆาตของเรมอนตบเข้าให้ที่หน้า แล้วในขณะที่กำลังจะออกจากห้องไปเนี่ย เรมอนก็ได้สั่งให้ลูกน้องเนี่ยเฝ้าเพื่อนๆของรอร่าเอาไว้ และในขณะที่กำลังพารอร่าไปขึ้นรถอยู่นั้นเนี่ย จู่ๆก็ได้มีเพื่อนของรอร่าคนหนึ่งตกลงมาจากตึกนะครับ โถตายสนิทเลยทีนี้ คือเรื่องมันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะครับ คือตอนที่เรมอนกำลังพารอร่าลงลิฟต์อยู่นั้นเนี่ย ตอนนั้นน่ะเพื่อนของรอร่าที่มีชื่อว่าอัสลาน ราชสีห์แห่งนาเนีย เฮ้ย ไม่ใช่ คือไอ้อัสลานเนี่ยนะครับ มันคิดอะไรของมันก็ไม่รู้นะ มันและเพื่อนๆเนี่ยพยายามจะต่อสู้กับลูกน้องของเรมอน และลูกน้องของเรเนี่ยเขาก็ต่อสู้ปกป้องตัวเองนะครับ และเขาก็ได้เผลอผลักอัสลานเนี่ยตกตึกลงมาจนตายห่าเลยนะครับ โห มึงก็ผลักแรงเกิน และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ย อัสลานเนี่ยเขาเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของมาเฟียรัสเซียคนหนึ่ง และมาเฟียรัสเซียคนเนี้ยเขาก็ไม่ใช่เพื่อนของมิกกี้เพียสันด้วย โอ้ งานเข้าแล้วไหมล่ะ ตัดฉากมาที่มิกกี้เพียสันกันบ้างครับ ขณะที่มิกกี้และภรรยากำลังเชยชมของขวัญปลอบใจที่แมทธิวให้มาอยู่นั้นเนี่ย เรมอนก็ได้เข้ามาแจ้งกับมิกกี้ว่าเขาเนี่ยได้พาคุณหนูรอร่าเนี่ยกลับไปส่งบ้านเรียบร้อยแล้ว และเรมอนน่ะยังบอกต่ออีกด้วยว่าเพื่อนคนหนึ่งของเธอเกิดอุบัติเหตุ เขาอะตกลงมาจากหน้าต่าง หน้าต่างบ้านมึงดิ มิกกี้จึงถามเรมอนไปว่าแล้วศพล่ะ เรมอนน่ะจึงตอบมิกกี้กลับไปว่า
ผมจัดการแล้ว
โอ้นี่มึงแช่ฟิตเลยเหรอเนี่ย และมิกกี้ก็ตอบเรมอนกลับไปว่า
เวนนะ
ตัดฉากมาที่โค้ชกันบ้างครับ ตอนนี้โค้ชของเรารู้แล้วนะครับว่ากัญชาที่พวกแก๊งเด็กแนวขโมยมาเนี่ยเป็นของมิกกี้เพียสัน และเขาก็ได้ต่อว่าพวกแก๊งเด็กแนวใหญ่เลยนะ และหลังจากที่อบรมแก๊งเด็กแนวเสร็จเนี่ยโค้ชเขาก็ได้มาหาเรมอน และก็ยอมสารภาพทุกอย่างว่าเด็กที่ตนปกครองอยู่นั้นเนี่ยเป็นคนก่อเรื่อง โค้ชจึงบอกกับเรมอนไปว่าผมจะนำของที่ขโมยไปนะมาคืนให้ และยังบอกต่ออีกด้วยว่า ผมจะชดใช้ให้ ขอแค่พวกคุณเนี่ยปล่อยพวกเขาไป แล้วเรมอนเนี่ยก็ได้ถามโค้ชกลับนะครับว่า ฉันอยากรู้ว่าเด็กของนายรู้จักที่ตั้งของฟาร์มเราได้ยังไง เรื่องนี้มันเป็นความลับ หลังจากนั้นเนี่ยโค้ชก็ได้พาเรมอนมาดูหน้าไอ้คนที่บอกแก๊งเด็กแนวว่าฟาร์มกัญชาอยู่ที่ไหน ใช่ครับ โค้ชเนี่ยจับตัวฟาฮักยัดใส่ท้ายรถมา เรมอนเนี่ยก็ได้ถามฟาฮักว่าแกรู้ที่อยู่ฟาร์มเราได้ยังไง ฟาฮักก็ตอบกลับไปว่า Dry Eye Dry Eye เป็นคนบอกผม เขาเป็นคนบอกที่อยู่ให้ และหลังจากที่โค้ชตัดที่มัดขาของฟาฮักออกเนี่ยเพื่อจะถามฟาฮักต่อ ฟาฮักเนี่ยมันก็ได้วิ่งหนีพร้อมกับเหินหาวตกลงไปที่รางรถไฟ แล้วรถไฟเนี่ยก็วิ่งมาพอดีนะครับ และได้เหยียบฟาฮักเนี่ยขี้แตกตายไปเลย โอ้กูว่านะฟาฮักเนี่ยแม่งต้องเป็นญาติกับอัสลานแน่ๆเลย เหินหาวเหมือนกัน แล้วเรียก็ได้มาแจ้งข่าวทั้งหมดกับมิกกี้นะครับ และก็ได้บอกว่าไอเด็กที่ชื่อว่าฟาฮักเนี่ยเป็นคนของดรายไอมิกกี้เนี่ยเขาจึงคิดว่าเป็นเฮียจอร์จที่อยู่เบื้องหลัง เพราะดรายไอเนี่ยยังทำงานให้กับเฮียจอร์จอยู่ แล้วมิกกี้ก็ได้ไปเล่นงานเฮียจอร์จถึงที่เลยนะครับ โดยให้คนของตัวเองเนี่ยแอบเอาแบคทีเรียชนิดหนึ่งไปใส่ในน้ำชาของเฮียจอร์จและหลังจากที่เฮียจอร์จดื่มน้ำชาเข้าไปสักพักเนี่ยเฮียจอร์จเนี่ยแกก็อ้วกแตกออกมาอย่างรุนแรง มิกกี้จึงใช้จังหวะเนี่ยชักปืนออกมาและจี้ที่หัวของเฮียจอร์จและพูดว่ามึงส่งไอ้ดรายอายไปพบกูเพื่อซื้อธุรกิจของกูจากถูกเป็นขี้เฮียจอร์จเนี่ยก็พยายามจะพูดกลับไปนะครับว่ากูไม่ได้ไปยุ่งกับธุรกิจกัญชาของมึงแต่เฮียจอร์จเนี่ยแกก็พูดมากไม่ได้นะครับเพราะแกอ้วกแตกอย่างแรงอยู่มิกกี้จึงพูดต่อไปว่ามันมีราคาที่ต้องจ่ายมึงมาล้วงของในที่ของกูมึงคิดอะไรของมึงจอร์จมึงคิดอะไรของมึงอยู่ถึงกล้ามาปล้นของในที่ของกูและในขณะที่มิกกี้กำลังจะยิงเฮียจอร์จทิ้งด้วยความโมโหเนี่ยเขาก็ตั้งสติได้นะครับและเขาก็ได้เอาปืนให้กับเรมอนไปและมิกกี้ก็ได้สั่งให้เรย์เอายาแก้ท้องร่วงเนี่ยให้เฮียจอร์จดื่มแล้วมิกกี้เนี่ยก็จากไปและก่อนที่มิกกี้จะจากไปนั้นเนี่ยมิกกี้เนี่ยเขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องอีกกลุ่มหนึ่งไปเผาสถานที่ผลิตผงขาวของเฮียจอร์จจะจริงก็คราวนี้แหละเฮียจอร์จเอ้ยแต่เฮียจอร์จเนี่ยแกไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับโธ่รอบสองเวรกรรมวันต่อมาเนี่ยเฮียจอร์จเนี่ยก็ได้มาถามไดรอายนะครับโดยถามไดรอายไปว่าหรือทำใช่ปะหรือไปปล้นฟาร์มมิกกี้เพียสันใช่ปะและทั้งคู่เนี่ยก็มีปากเสียงกันและหลังจากที่มีปากเสียงกันเสร็จเนี่ยไดรอายก็ได้สั่งให้ลูกน้องเนี่ยยิงเฮียจอร์จทิ้งนะครับและไม่พอนะครับไดรอายเนี่ยมันยังไปฉี่รดศพของเฮียจอร์จอีกและหลังจากที่ฆ่าเฮียจอร์จเสร็จแล้วเนี่ยไดรอายก็ได้มาพบกับแมทธิวนะครับใช่ครับสองคนนี้รวมหัวกันเล่นงานมิกกี้และที่ไดรอายมาพบแมทธิวในครั้งนี้ก็เพื่อจะมาบอกกับแมทธิวว่า
แกต้องไสหัวออกไป
ก่อนที่แมทธิวเนี่ยจะเดินจากไดรอายไปเขาก็ได้หันมาบอกกับไดรอายว่าแกว่ายน้ำสระเด็กสองนาทีฉันว่ายน้ำในมหาสมุทรมายี่สิบปีบอกให้เลยว่าผลจะออกมาเป็นยังไงแกจะจมน้ำและแมทธิวเนี่ยเขาก็จากไดรอายไปตัดฉากมาที่มิกกี้และเรมอนกันบ้างนะครับตอนนี้เรมอนได้มาส่งมิกกี้ที่บาร์แห่งหนึ่งใกล้ๆกับอู่ของโรซาลีนและในขณะที่มิกกี้กำลังนั่งจิบเบียร์พร้อมกับคุยกับโรซาลีนภรรยาสุดที่รักของเขาอยู่นั้นเนี่ยก็มีมือปืนปริศนาคนหนึ่งนะครับเข้ามาที่บาร์และกำลังจะยิงมิกกี้และทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น ใช่ครับเรมอนเข้ามาช่วยมิกกี้เอาไว้ทันแล้วเรมอนเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่ามันเป็นใครกันวะหลังจากที่มิกกี้วางหูจากโรซาลีนไปเนี่ยเขาก็รู้แล้วนะครับว่าตอนนี้โรซาลีนเนี่ยกำลังมีภัยเพราะขณะที่คุยกับโรซาลีนภรรยาสุดที่รักอยู่นั้นเนี่ยเขาได้ยินเสียงของไดรอายบอกให้โรซาลีนเนี่ยวางสายแต่โรซาลีนเนี่ยเธอก็ฉลาดนะครับถามไดรอายขณะที่คุยกับมิกกี้ว่าต้องการอะไรไดรอายและตอนนี้มิกกี้ก็รู้แล้วนะครับว่าไดรอายอยู่ที่อู่กับโรซาลีนและที่สำคัญน่ะตอนนี้ที่อู่ก็ไม่มีใครอยู่สักคนนะครับเพราะว่าเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาเลิกงานมิกกี้และเรมอนจึงรีบไปที่อู่ทันทีแล้วพอมิกกี้มาถึงที่อู่เนี่ยเขาก็ได้เห็นความเลวทรามของไดอายนะครับที่กำลังจะขืนใจภรรยาสุดที่รักของเขาอยู่จากนั้นเนี่ยมิกกี้จึงให้ของขวัญกับไดอายโดยการเป่าหัวไปสามนัด มาถึงตรงนี้เนี่ยผมขออธิบายภาพรวมให้ท่านผู้ชมฟังก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากที่มิกกี้พาแมทธิวชมฟาร์มแล้วเนี่ยแมทธิวเนี่ยเขาก็ต้องการตัวคนมาช่วยคุมงาน หลังจากที่ซื้อธุรกิจจากมิกกี้มา และแมทธิวเนี่ยเขาก็วางตัวคนที่จะมาคุมงานนี้แล้ว นั่นก็คือ Dry Eye นั่นเองครับ เขาจะให้ Dry Eye เนี่ยคุมธุรกิจกัญชาของเขาทั้งหมด แต่มีข้อแม้ว่า Dry Eye เนี่ยจะต้องไปต่อรองราคากับมิกกี้ได้ และก็เป็นแมทธิวนี่แหละครับที่บอก Dry Eye ว่าฟาร์มของมิกกี้อยู่ที่ไหน เพื่อที่จะปล้นกัญชาและสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อลดมูลค่าในตลาด นี่คือเหตุผลที่ฟาฮัก เด็กใหม่ของ Dry Eye ส่งพวกแก๊งเด็กแนวไปป่วนที่ฟาร์มของมิกกี้ และเรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นแมทธิวนี่แหละครับที่อยู่เบื้องหลัง และเป็นคนวางแผนทั้งหมด แต่แผนการที่เขาไม่ได้วางเอาไว้เนี่ยก็คือ Dry Eye นั่นเองครับ คือความที่ Dry Eye เนี่ยมันเป็นพวกบ้าอำนาจนะครับ และเขาก็ไม่ชอบแมทธิวอยู่แล้ว ตอนนั้นเนี่ย Dry Eye เนี่ยมันก็ไม่รับคำสั่งจากใครทั้งนั้นนะครับ เพราะมันคิดว่ามันเนี่ยเป็นใหญ่แล้วก็เป็นนายตัวเอง มันจึงเล่นใหญ่ใส่ทุกคนที่มันเคยเคารพ ไม่ว่าจะเป็นเฮียจอร์จที่มันเพิ่งฆ่าตายไป หรือเป็นแมทธิวเองก็ดีนะครับ มันได้เล่นใหญ่ใส่ทุกคนหมดเลย ก่อนที่มันจะตายห่าด้วยกระสุนปืนของมิกกี้นั่นเองครับ และตัดมาที่ฉากปัจจุบันนะครับเฟรชเชอร์และเรมอน คือตอนนี้เฟรชเชอร์เนี่ยได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผม spoil มาตั้งแต่ต้นเนี่ยให้กับเรมอนฟังนะครับ เขาต้องการจะแบล็กเมล์เจ้านายของเรมอนซึ่งก็คือมิกกี้เพียสัน และเขาต้องการค่าปิดปากเป็นจำนวนเงิน ยี่สิบ ล้านปอนด์ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเรื่องราวข่าวเช้าทั้งหมดของมิกกี้เนี่ยจะถูกส่งไปให้กับบิ๊กเดฟบรรณาธิการเดลิปรินซ์ทันที และหลังจากที่เฟรชเชอร์โม้เรื่องราวทั้งหมดให้กับเรมอนฟังจนหนำใจแล้วเนี่ยเรมอนก็ได้ไล่เฟรชเชอร์กลับ และเขาก็โทรหาโค้ชทันที เพื่อให้โค้ชเนี่ยจัดการเรื่องของเฟรชเชอร์ โค้ชเองเนี่ยจะไม่ทำก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวโค้ชเนี่ยได้รับปากกับเรมอนไปแล้ว ว่าจะชดใช้ทุกอย่างให้แทนแก๊งเด็กแนวตัวแสบ โดยโค้ชเนี่ยได้สั่งให้แก๊งเด็กแนวเนี่ยไปจัดการกับบิ๊กเดฟก่อนเลยนะครับ โดยจับตัวบิ๊กเดฟมาและวางยาเขาเพื่อให้เขามีเซ็กกับหมู และได้ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อที่จะใช้ขู่บิ๊กเดฟ และพอบิ๊กเดฟตื่นขึ้นในวันต่อมาเนี่ยเขาก็ได้พบว่าตัวเองเนี่ยเปลือยล่อนจ้อนตัวเปล่าอยู่ในผ้าห่มบนรถตู้ของโค้ชนะครับ ส่วนโค้ชเนี่ยก็นั่งอยู่ในรถตู้ด้วยนะ และพอบิ๊กเดฟได้สติเนี่ยโค้ชก็ได้บอกให้บิ๊กเดฟเนี่ยดูหนังเรื่องที่เขาแสดงกับหมูตัวใหญ่เมื่อคืน และโค้ชเนี่ยก็ได้ขู่บิ๊กเดฟว่าทางเดียวที่จะหยุดการเผยแพร่ผลงานที่สร้างสรรค์บนสื่อโซเชียลมีเดียนี่ก็คือหยุดสนใจอนาคตของมิกกี้เพียสันซะ หลังจากที่จัดการกับบิ๊กเดฟเสร็จแล้วเนี่ยโค้ชก็ได้มาแจ้งเรมอนว่าจัดการกับบิ๊กเดฟให้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเรมอนก็ได้ให้โค้ชเนี่ยไปจัดการกับตัวของเฟรชเชอร์ต่อเลย ตัดฉากมาที่มิกกี้เพียสันกันบ้างครับ ตอนนี้มิกกี้ได้นัดแมทธิวมาที่ตลาดกลาง เพื่อคุยเรื่องธุรกิจกัญชา เรื่องการซื้อการขายนั่นแหละครับ แน่นอนครับว่าแมทธิวเนี่ยเขาบีบราคาธุรกิจของมิกกี้ซะจมดินเลยนะครับ จาก สี่ร้อย ล้านเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน และแน่นอนครับว่าแผนการที่เขาบรรจงทำลายฟาร์มมิกกี้เพื่อลดราคามูลค่าในตลาดนั้นสำเร็จ แต่ในตอนนี้มันไม่ใช่ เพราะมิกกี้เนี่ยเขารู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วนะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยคือแมทธิว แต่มิกกี้เนี่ยเขาก็ยังใจเย็นอยู่นะครับ และได้ทนฟังแมทธิวเนี่ยกดราคาธุรกิจของเขาต่อไป และมิกกี้เนี่ยเขาก็ได้พาแมทธิวมาพบกับศพเพื่อนเก่าอย่างไดรอายในตู้แช่แข็ง แต่แมทธิวเนี่ยเขาก็ปฏิเสธมิกกี้ไปนะครับว่า เขาอะไม่รู้จักกับไดรอายและพอทั้งคู่ออกมาจากตู้แช่แข็งเนี่ยแมทธิวเนี่ยก็ได้พูดกับมิกกี้ต่ออีกว่าพูดให้เคลียร์ฉันไม่รู้จักผู้ชายคนนั้นแล้วมิกกี้เนี่ยเขาก็ได้เปิดวิดีโอที่ได้มาจากเฟลตเชอร์ตอนที่แมทธิวกับไดรอายเนี่ยคุยกันอยู่ที่สนามฟุตบอลและพอแมทธิวได้เห็นวิดีโอคลิปนั้นเนี่ยเขาก็นิ่งไปเลยนะครับเพราะเขาไม่มีอะไรจะแก้ตัวแล้วมิกกี้จึงบอกให้แมทธิวเนี่ยกลับเข้าไปในตู้แช่ freeze ที่อุณหภูมิลบยี่สิบห้าองศาแล้วโอนเงินค่าเสียหายทั้งหมดที่เขาเป็นคนก่อเป็นจำนวนเงินสองร้อยเจ็ดสิบล้านและใช่ครับธุรกิจยังคงเป็นของมิกกี้อยู่และพอมิกกี้พูดจบเนี่ยเขาก็ได้หยิบมีดขึ้นมาและบอกกับแมทธิวว่าฉันอยากได้เนื้อหนึ่งปอนด์และฉันไม่สนว่านายจะเอาเนื้อตรงส่วนไหนของนายออกมาถ้าขาดไปสักกรัมเดียวรับรองได้เลยว่าประตูตู้แช่นั้นจะไม่เปิดออกชัดเจนไหมและพอมิกกี้พูดจบเนี่ยเขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องเนี่ยจัดการกับแมทธิวต่อเลยนะครับคือข้อแรกเนี่ยนะครับมิกกี้เนี่ยสั่งให้แมทธิวเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินสองร้อยเจ็ดสิบล้านโทษฐานที่เขาเป็นคนเริ่มหาเรื่องมิกกี้ก่อนส่วนข้อสองที่มิกกี้บังคับให้แมทธิวเฉือนเนื้อตัวเองออกมาหนึ่งปอนด์เนี่ยเพราะว่าเขาโกรธที่มีคนบังอาจแตะต้องโรซาลีนภรรยาของเขาและคนที่กล้าแตะต้องโรซาลีนเนี่ยก็คือไดรอายที่ตายไปแล้วเพราะถ้าแมทธิวไม่ได้ก่อเรื่องขึ้นตั้งแต่แรกก็คงไม่มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นแบบนี้ตัดฉากมาที่เรมอนกันบ้างนะครับตอนนี้เฟรชเชอร์เขาได้มาทวงเงินยี่สิบล้านแล้วนะครับแต่เรเนี่ยก็ทำนิ่งๆสบายๆนะเพราะเขาได้ให้โค้ชเนี่ยจัดการกับหลักฐานที่เฟรชเชอร์จะใช้แบล็กเมย์เจ้านายของเขาเรียบร้อยแล้วและนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เฟรชเชอร์ได้พบกับโค้ชมหากาฬเฟรชเชอร์เลยพูดขึ้นว่าเงินของฉันอยู่ไหนเรมอนแล้วโค้ชเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่านั่นค่าเหนื่อยนายใช่ครับมันเป็นกระเป๋าเอกสารที่จะใช้แบล็กเมย์นั่นเองแล้วเฟรชเชอร์ก็ได้พูดขึ้นว่าน่าผิดหวังมากดูแล้วไม่เหมือนเงินยี่สิบล้านเลยแต่เฮ้ฉันไม่ได้โง่นะแล้วโค้ชเนี่ยก็ได้หยิบกระเป๋าเอกสารอีกใบของเฟรชเชอร์ขึ้นมาทำเอาเฟรชเชอร์เนี่ยหน้าเปลี่ยนสีไปเลยนะครับคือมันเป็นเอกสารอีกชุดที่เฟรชเชอร์เนี่ยก๊อปปี้ไว้นะครับและใช่ครับโค้ชของเราเนี่ยเก็บหลักฐานมาได้ทั้งหมดและหลังจากที่เคลียร์งานทุกอย่างกับเรมอนเสร็จเนี่ยโค้ชเขาก็ขอตัวกลับนะครับและขณะที่อยู่ในรถเพื่อที่จะกลับบ้านเนี่ยแก๊งเด็กแนวก็ได้โทรเข้ามาหาโค้ชและบอกว่าโค้ชเราจะจัดการปัญหานี้ให้คุณเรื่องมิกกี้เนี่ยเราจะจัดการให้แล้วพวกเขาก็วางสายไปและพอโค้ชสายหลุดไปเนี่ยเขาก็ดันมองไปเห็นผู้ชายสองคนถือปืนกำลังเดินเข้าไปในบ้านของเรมอนนะครับตัดฉากมาที่เรมอนครับขณะที่เฟรชเชอร์กำลังอับจนหนทางที่จะไปต่อเนี่ยเฟรชเชอร์เขาก็ได้บอกกับเรมอนไปว่าไม่ใช่เฮียจอร์จที่ตามล่ามิกกี้หรือไดรอายหรือแมทธิวอยากรู้ไหมว่าใครคือทุกท่านยังจำเหตุการณ์ที่มีคนจะมาลอบสังหารมิกกี้ในบาร์ได้นะครับและทุกท่านยังคงจำเด็กผู้ชายที่ตกตึกได้อัสลานใช่ครับเมื่อพ่อของอัสลานที่เป็นมาเฟียรัสเซียเนี่ยรู้เรื่องเข้าและเขาเศร้าสุดขีดที่รู้ว่าลูกชายเพียงคนเดียวของเขาเนี่ยตกตึกตายเรมอนจึงถามเฟรชเชอร์กลับไปว่าพวกเขารู้เรื่องได้ยังไง เฟรชเชอร์จึงตอบกลับไปว่าเพราะมีคนบอกพวกเขาทุกอย่างเกี่ยวกับมิกกี้และคนคนนั้นเนี่ยก็คือฉันเองคือแผนการของเฟรชเชอร์เนี่ยนะครับเฟรชเชอร์เนี่ยจะรับเงินยี่สิบล้านจากมิกกี้เพื่อเป็นค่าปิดปากก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมารับเงินจากมาเฟียรัสเซียหลังจากที่ลูกน้องของมาเฟียรัสเซียคนนั้นเนี่ยเก็บมิกกี้เพียสันแล้วโอ้โห ยอมในแผนการของมึงจริงๆ และนี่แหละครับจึงเป็นที่มาของคำว่า โลภมากมักจะลาภหาย มึงพลาดทั้งสองจ็อบเลยเฟลเชอร์เอ้ย และเฟลเชอร์เนี่ยก็ได้บอกกับเรมอนต่อนะครับว่า วันนี้พวกเขาจะจัดการกับมิกกี้เพียสันตอนที่เขาออกมาจากตลาดกลาง และพวกเขาก็กำลังมาที่นี่ เมื่อเรมอนฟังเฟลเชอร์พูดจบเนี่ยเขาก็ได้รีบส่งข้อความหามิกกี้ทันทีนะครับว่าอย่าอยู่ในรถ และพอมิกกี้เปิดอ่านเนี่ยมันก็ไม่ทันซะแล้วนะครับ เพราะว่าเขานั่งรถมากับคนของมาเฟียรัสเซียแล้ว และในขณะที่เรมอนกำลังโทรหามิกกี้อยู่นั้นเนี่ยก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นสองครั้งนะครับ ใช่ครับ คนของมาเฟียรัสเซียบุกมา และก็เป็นโค้ชนะครับที่จัดการกับสองมาเฟียนี้ แล้วเฟชเชอร์เนี่ยก็ได้ใช้โอกาสนี้หลบหนีไป ตัดมาที่มิกกี้กันบ้างครับ ขณะที่มิกกี้ของเรากำลังแย่อยู่นั้นเนี่ยจู่ๆก็มีแก๊งเด็กแนวเนี่ยโผล่เข้ามาช่วยมิกกี้นะครับและได้กราดยิงลูกน้องของมาเฟียรัสเซียเนี่ยตายห่ากันหมดเลยนะครับ แล้วมิกกี้เนี่ยเขาก็รอดตายจนได้ครับ และเขาก็ได้กลับบ้านไปหาภรรยาสุดที่รักของเขา และหนังก็ได้พูดขึ้นว่า ถ้าคุณอยากเป็นราชาในป่าใหญ่ แค่วางท่าราชามันยังไม่พอ คุณต้องเป็นราชาอย่างแท้จริง และห้ามมีข้อกังขา ไม่งั้นความวุ่นวายและความตายก็จะมาเยือน ราชนีของผมได้บอกเอาไว้ และหนังเนี่ยก็ได้จบลงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเองก็ชอบหนังแนวนี้มากๆเลยนะครับ เพราะในหนังเนี่ยมีการวางแผนหักเหลี่ยมกันเกือบทั้งเรื่องเลย และผมก็มองว่าตรงนี้แหละครับเป็นเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้ และถ้าเพื่อนๆชอบการสปอยหนังในครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ